ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมอยู่ในเกม Roblox นะครับ <coughs> วันนี้ผมได้ผ่านเกมนี้มาหกด่านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ map เอาไว้ให้นะครับ เดี๋ยวก็มาเล่นกันได้นะครับ แบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่เดิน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 ไม่ใช่เดินเลย ปั่นจักรยานนะครับ แบบท้าทาย ท้าทายว่าพาร์ทไทม์อะทุยไม่ใช่นะพาร์ทพาร์ทไทม์เอ้ยไม่ใช่ ท้าทายเออนั่นแหละ จุบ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  ไปแบบรัวๆนะครับ ผมเล่นมาหนึ่งนาทีแล้วนะครับ ผมว่าจะไป reset นะครับ แต่ ที่ผมไป reset เนี่ยเพราะ เพราะเพราะผมจะมาถ่ายคลิปใหม่นะครับ แต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับ โอเคสวัสดีจ้า ตรงนี้ผ่านยากเหรออ๋อเออใช่ใช่ใช่ ผ่านยาก อ๋อมันต้องกระโดดด้วยใช่ไหมอะไรนะสปินหนึ่งครั้ง โอเคเดี๋ยวลองดูกัน เอาจริงดิเอาจริงดิไอ้ไอ้เหี้ยไอ้ยัด ไอ้เหี้ยเอ้ย ได้อยู่ครับได้อยู่เอ้ยผมลืมกระโดดอีกแล้วอะ skip สองทีฟรี
นี่คือภาพถ่ายที่บอกได้เลยว่าคุณอาจจะเปลี่ยนใจถ้ากำลังจะซื้อของออนไลน์ สามีคนนี้อยากซื้อแก้วที่เปลี่ยนสีจากดำเป็นฟ้าหลังเติมน้ำร้อนให้ภรรยาเป็นของขวัญวันคริสต์มาส
โอเคโอเค โอ้
แต่แก้วที่ได้กลับเป็นแก้วที่ถูกพิมพ์ลายเพื่อหลอกคนให้หลงมาซื้อ ชายคนนี้ได้ซื้อเต็นท์ขนาดสำหรับเด็กสองคน แต่เขาอาจลืมไปว่าเด็กที่หมายถึงอาจเป็นเด็กทารก
ชิบหายแล้ว
แต่ถึงอย่างไรเขาได้เอาเต็นท์นั่นไปกางนอนที่งาน festival ให้คุ้มกับเงินที่เสียไป
เอ้า
แม่คนนี้ได้สั่งกระเป๋าสีดำน่ารักให้หลานชายใส่ไปโรงเรียน
ฟรีอีกหนึ่งเทไปขี้เกียจเล่นแล้ว
แต่กระเป๋าที่ได้มีขนาดเล็กจนต้องยกให้แมวใส่อยู่บ้านและสาวอายุสิบหกคนนี้ได้สั่งเสื้อที่ถักด้วยไหมพรม
yes อะไรวะเนี่ยมันผมนั่นไงผมว่าแล้วมันต้องหลอกเติม Robux ผมอีกแน่เลย เอาไอเวนเลย
แต่มันมีขนาดเล็กเท่ารองเท้าข้างเดียว
อู้อ๋อมัน
เลยต้องทำใจเสียสละยกให้แมวไว้ปิดหน้าท้องแทน
มันลาตาทุกคนผมมองไม่เห็น
และชายคนนี้ซื้อพรมไว้ปูที่ห้อง แต่ของที่ได้มีขนาดเล็กแค่ฝ่ามือเดียวเท่านั้น นี่คือภาพถ่ายที่บอกได้เลยว่าคุณอาจจะเปลี่ยนใจถ้ากำลังจะซื้อของออนไลน์
มันก็
สามีคนนี้อยากซื้อแก้วที่เปลี่ยนสีจากดำเป็นฟ้าหลังเติมน้ำร้อนให้ภรรยาเป็นของขวัญวันคริสต์มาส
ปูชู
แต่แก้วที่ได้กลับเป็นแก้วที่ถูกพิมพ์ลายเพื่อหลอกคนให้หลงมาซื้อ
เอาไอเวนเลย
ชายคนนี้ได้ซื้อเต็นท์ขนาดส
ไอ้เหี้ยนันชิบหายเลย
ทำไมลูกถึงไม่อยากออกไปเล่นกับเด็กข้างบ้านล่ะ ข้างบ้านมองและมองและอีน่ะขยะแขยงมองนานเหลือเกินก็แม่บอกให้มาเล่นด้วยกูไม่ได้อยากเล่นกับมึงกูก็บูบูไปแม่
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
แม่จ๋า นี่แหละครับ
โอ้ย
ที่ทำให้ผมไม่อยากไปเล่นกับเด็กข้างบ้าน
โอ้ย
ทำกูกลายเป็นเด็ก introvert เลย
จึ๊บ
นิทานอ่านสนุกสำหรับเด็กแม่งเรื่องอะไรวะ
โอเค
ของ อ่านไป
ยับ
หัวนมตัวเองไหมเนี่ยแค่ชื่อกูก็บัน
ยังไม่ติดกันใส่
ผู้หญิง
นี่นี่แหละ
น่ารักอ่ะแล้วผู้ชายกับไอศครีม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอบีมไอติมเนี่ย
คือมีมีพี่หรือน้องคนหนึ่งเอ้ยผมขอเรียกว่าเพื่อนๆแล้วกัน มีเพื่อนๆคนหนึ่งนะครับ มาพิมพ์บอกว่าไอคลิปที่ผมเล่น Blox Fruits เนี่ยที่ผมพูดว่าคำหยาบเนี่ย แล้วที่ผมที่ผมพูดคำหยาบดังชิบหายแบบนั้นนะแบบแบบผมกบเสียงคำหยาบนะครับทุกคน
ข้างบ้านมองและมองและอีน่ะขยะแขยง
ไอ้โอ้ยเนย
ก็แม่บอกให้มาเล่นด้วยกูไม่ได้อยากเล่นกับมึงกูก็บูบูไปแม่
จุ๊บไอ้เหี้ยเอ้ยได้ยังไงวะยังกับคนปั่นจักรยานมือโปร โอ้ยไม่ทำไมมันไม่นั้นวะ เกลียดจังเลย เอา โอเคนะครับผมจะมีทริคของมิสเตอร์บีทนะครับไอ้ยา โอเคโอเคไอ้ เอา โอ้ยเกมนี้ยากจริงนะครับผมเชื่อเลย เพราะว่าแบบมันจะเล่นง่ายนะครับ หุยหุยได้เร็ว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  ใช่
แล้วแล้วคุณนู่นโอ้ตัวเนี้ยแล้วมัน เอาเอาเอาเล็บในเอาเอาที่มือนั้นไม่ได้เลยมันบอกว่ามีแพ้ไหมด้วย
โอเค แม่งน้องมาพูดกับผมอยู่ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย แต่ผมไม่ครับ โอ้โอ้ย คิดว่าจะเล่นละครตกตากับกูได้เหรอ โอ้ยยังกระจอกไอ้น้อง แค่นี้ยังกระจอก โอ้ย ยูฮู โอเค save ได้แล้ว save โอเค
มีคนคงให้เอาคืนไทยพวกหัวกล้องหัวทีวีอะไรประมาณนี้ที่มันอยู่ฝ่ายต่อต้านของไอตัว Skibidi Toilet นะครับจัดไปขอชี้แจงก่อนนะครับว่าในฝ่ายต่อต้านของจักรวาล Skibidi เนี่ยมันมีหลายตัวมากไม่ว่าจะเป็นหัวลำโพงหัวทีวีหัวกล้องหัวกล้องวงจรปิดอย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทายตัวใดตัวหนึ่งในหมู่นี้เนี่ยก็ถือว่าถูกต้องนะครับ
เออเล่นเล่นมุมดีๆดีกว่านะทุกคน
character คุณเป็นคนจริงหรือเปล่าไม่ character คุณเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่ character คุณใส่รองเท้าหรือเปล่าใช่ character คุณมาจากเกมหรือเปล่าใช่ character คุณใช้ปืนหรือเปล่าก็มีบ้างอะแต่มันน้อยครั้งมากขอตอบว่าไม่แล้วกันนะครับ character คุณมาจากเกมผีหรือเปล่าไม่
โอเค
character คุณมีผมหรือเปล่าไม่ character คุณเป็นโครงกระดูกหรือเปล่าไม่ character คุณมีจมูกหรือเปล่าไม่ character คุณเป็นยักษ์หรือเปล่าก็มีบ้างครับคือมันมีหลายไซส์ครับ
โอ้ยไม่ยากจังวะ
character คุณมีสองตาหรือเปล่าไม่ character คุณสร้างใน Garry's Mod หรือเปล่าใช่ character คุณใส่ชุดสูทหรือเปล่าก็แล้วแต่ตัวครับ คำตอบคือ Speakerman นั่นเองนะครับก็คือเป็นหนึ่งในฝ่ายต่อต้านก็ถือว่าถูกแล้วกันนะครับถ้าอยากให้ทายตัวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ
โอเคได้แล้ว
มีคนขอให้อับดุลทายพวกหัวกล้องหัวทีวีอะไรประมาณนี้ที่มันอยู่ฝ่ายต่อต้านของไอตัว
ก็แบบมันต้องสติมาปัญญาเกิดนะครับอุ้ยไอเวนเนี่ย
Skibidi Toilet นะครับจัดไปขอชี้แจงก่อนนะครับว่าในฝ่ายต่อต้านของจักรวาล
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
อาโมจินเยล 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 ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน
อโมจินเย แม่ครับน้องผมเปิดเพลงนะครับเดี๋ยวผมก็ร้องตาม
งานการไม่ทำนั่งจำแต่คำคมนะพวกมึงอะไอ้น้ำเยี่ยมหมา อาโมจินเยล ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน อาโมจินเยล ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน
ไอ้ยาเลยผม
สมครับท่าน
อโมจินเยเออนั่นแหละ
ไอ้น้ำเยี่ยมหมา อาโมจินเยล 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 ครับพี่
ดีกระปุกอาบูจิเย
โอเคนี่แหละ ปั่นจักรยาน ผมเดี๋ยวผมอ๋อ เดี๋ยวผมสอนปั่นจักรยานแบบมือโปรนะครับหลังจากเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมจะไปสอนทุกคนปั่นจักรยานแบบมือโปรนะครับ มือโปรเขาปั่นกันแบบนี้ มือโปรครับ มือโปรเขาปั่นกันแบบนี้มือโปรเขาปั่นกันแบบนี้มือโปรเขาปั่น ปั่นหน้า
เจอ
<laughs> ไอ้ยาเลยผม
ไอ้เนี่ยที่เจอ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ save ได้ใช่ไหมโอเค save ได้แล้ว หอมแตงกวาถั่วฝักยาว
ปลาสองตัวนี้ไม่รู้ผิดใจกันเรื่องอะไรถึงทะเลาะกันไม่ยอมหยุด
โอ้ย
ทั้งสองเหมือนเป็นปลาพันธุ์เดียวกันแต่มีสีต่างกันตัวเขาพยายามตักทรายจากข้างๆมาถมบนตัวที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในถ้ำเล็ก
แบบเขาทำให้ลายตาทุกคนนะผมเกลียดชิบไก่ โอ้ยไอ
แต่มันก็ไม่สู้กลับได้ใจเย็นค่อยๆตักทรายออกจากถ้ำทีละคำ
ไอเวนเอ้ ย
แต่ตัวเขาไม่ยอมถอยได้เอาหางสะบัดทรายใส่ถ้ำ ปลานิโม่ดำพยายามห้ามทั้งสองไม่ให้ทะเลาะกันแต่ดูเหมือนว่าทั้งสองไม่ยอมฟัง
โอเค
ปลาอีกตัวได้เดินมาดูเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มันก็โดนตัวที่อยู่ในถ้ำไล่มาและได้กลับมาสู้กันต่อแต่ไม่มีท่าทีว่าจะหยุด
ชุบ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 ปั่นจักรยานแบบมือโปรปั่นจักรยานแบบมือโปรนี่แหละ ปั่นตกคลองมาแล้ว
หวังว่าปลานิโม่ดำจะห้ามทั้งสองให้หยุดทะเลาะกันได้สำเร็จและอยู่กันอย่างสงบ
โอเค นี่ครับปั่นแบบมือโปรนะครับปั่นแบบไม่ตกคลองครับ
ปลาสองตัวนี้ไม่รู้
ชิป
Spider-Man! Spider-Man!
Wait, what? Shorts, what are you doing here?
Jesus, what are you doing here?
I'm building a Skibidi toilet mural.
ไอ เวนเอ้ ย
I'm building a Spider-Man mural.
Oh no.
Wait, what?
โอเค โอเค โอ้ยยากจริง โอเคนะครับ แต่ผมมีทริคนะครับ ทริคของผมนั่นก็คือ ไปอยู่แบบข้างๆนะครับ ถ้าเสียงผมเพี้ยนๆไม่สักนิดหน่อยนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
จากความเดิมตอนที่แล้วที่ผมให้อับดุลทายตัวผมเองสรุปคืออับดุลไม่รู้จักตัวผมครับซึ่งคลิปนั้นมันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วและมีหลายๆคนทักมาว่าอับดุลรู้จักตัวผมแล้วด้วยคลิปนี้เราเลยจะให้อับดุลทายตัวผมอีกรอบหนึ่งครับคาแรคเตอร์คุณมีอยู่จริงไหมไม่คาแรคเตอร์คุณพูดญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่คาแรคเตอร์คุณมาจากเกมหรือเปล่าไม่คาแรคเตอร์คุณมีผมสีดำหรือเปล่า no นะครับคาแรคเตอร์คุณมีมือถือหรือเปล่ามีครับคาแรคเตอร์คุณอยู่อเมริกาหรือเปล่าไม่คาแรคเตอร์คุณดังเพราะยูทูบหรือเปล่าใช่คาแรคเตอร์คุณเป็นเกมเมอร์หรือเปล่าใช่คาแรคเตอร์คุณมีหางหรือเปล่าไม่คาแรคเตอร์คุณเป็นคนไทยหรือเปล่าใช่คาแรคเตอร์คุณเกี่ยวข้องกับสีเขียวหรือเปล่าไม่คาแรคเตอร์คุณผมสั้นหรือเปล่าไม่อ่าก็ยังไม่ใช่อยู่ดีนะครับลองดูอีกรอบนะครับทำวิดีโอเกี่ยวกับเกมหรือเปล่าใช่คาแรคเตอร์คุณเป็น
<coughs> วันนี้ผมพากอะไรแบบนั้นนะเพราะ ก็ พากมั่วไปหมด เลยนั่นแหละ โอเคนะครับ พากมั่วๆแบบแบบถ้าเสียงมันซ้ำๆก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ชิบหายแล้วโอ้นี่ไง นี่ไงครับอืมนั่นแหละเพราะผมสร้าง map แบบ map map กากๆนะครับแบบ map เอาไว้ให้น้องผมมาเล่นสักนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ไม่ให้ใครมาเล่นด้วยอ่ะ โอเคนี่แหละโอเค โอเค
VTuber หรือเปล่าใช่อ่าก็ยังไม่ใช่อยู่ดีครับเออมันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีครับคาแรคเตอร์คุณเป็นสตรีมเมอร์หรือเปล่าใช่ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีฮะคาแรคเตอร์คุณใส่เสื้อผ้าผู้หญิงหรือเปล่าใช่ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีเออ
โอเคเออชิบชิบชิบอืม เฮ้ยทุกคนดูดิ จักรยานผมมันเปลี่ยนสีได้อ่ะ โอเค โอเค
ผมทายแล้วผมท้อ อืมมันรู้จักผมแหละแต่ว่ามันก็ยังทายผมไม่ได้อยู่ดีอาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาเรื่องคาแรคเตอร์ของผมด้วยแหละมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะสรุปก็คืออับดุลมารู้จักผมนะครับแต่ไม่สามารถทายผมได้อยู่ดีนะครับ
อืม ส่งครับพี่ดีครับผมอาโมจินเยอะไรไม่รู้
จากความเดิมตอนที่แล้วที่ผมให้อับดุลทายตัวผมเองสรุปคืออับดุลไม่รู้จักตัวผมครับซึ่งคลิปนั้นมันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วและมีหลายๆคนทักมาว่าอับดุลรู้จักตัว
โอเคนักเรียนคำว่าพิพิธภัณฑ์ในภาษาไทยเขียนยังไง เอกา P Peter Pan
ไอ้ยาชิบหาย
Peter Pan อะไรอ่ะไม่ถูก จีน พิพิธภัณฑ์ ครูให้เขียนตัวสะกดไม่ใช่วาดรูป อินเดีย เอ่อพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ ถูกต้อง โอเคนักเรียนคำว่าพิพิธภัณฑ์ในภาษาไทย
เอ้ย ไอ้เหี้ย
เขียนยังไง เอกา
แม่งโดนบอมกันเลย
P Peter Pan Peter Pan อะไรอ่ะไม่ถูก จีน
อุ้ย ผ่านแล้วทุกคน ผ่านแล้วทุกคนอุ้ย
พิพิธภัณฑ์
อุ้ย พีพีเตอร์แพนอะไรไม่รู้
ครูให้เขียนตัวสะกดไม่ใช่วาดรูป
ครับน้องผม น้องผมดูโทรทัศน์แล้วผมโอ๊ย
อินเดีย
ไอ้
เอ่อพิพิธภัณฑ์
เฮ้ย แล้วทำไมผมโดนแบรนด์วะเนี่ย
พิพิธภัณฑ์
สองเจ็ดเจ็ด โอเคมา
ในความคิดผมเมื่อโดนเพื่อนรังแก
นี่ครับชื่อแมปนะครับสต็อปดูได้เลยนะครับ และนี่ก็คือคาแรคเตอร์ของผมนะครับ
แล้วลองไปฟ้องพ่อ
คาแรคเตอร์ของผมก็จะเป็นไอ้ฟ้าหน้ายิ้มแบบนี้นะครับ
ทำไมมึงไม่เล่นกับลูกกูดีๆวะ
แล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูชื่อนะครับ
มึงเล่นยังกันจะตายในความเป็นจริง
โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูชื่อนะครับ
หนูจ๊ะทำไมไม่เล่นกับลูก
ครับ
เป็นนี่นะครับ ชื่อผมนะครับ อาร์ พี Illuminati นะครับ ก็ตามชื่อนั้นเลยนะครับ
ติดติดติดอะไรเนี่ย
โอเคนะครับนี่ไงกับชื่อผมไปนั้นได้เลยนะครับ อยากก็ไปดีนะ ก็ไปดีกูตบตายหาแน่ เอาแล้วผมไอ้นั่นแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เอา อยู่ดีๆก็นั้นเฉยอะ โอเคนะครับ เอ้ยไอ้เว้ยเอ้ยทำไมมันโดนตรงนี้ทุกทีเลยวะ ไอ้ ไอ้เวนเอ้ย เอาแล้วมันเป็นเฮียอะไรวะ กูเกลียดแล้วนะกูเกลียดแล้วนะ เออนี่แหละมันทุกคนแบบเหมือนครูที่ผมพูดไว้เลย แล้วทำไมมึงไม่ save ไปวะ ไอ้เฮียกูสาจะมาสติมาปัญญาเกิดไอ้เวนเอ้ย เอาไอ้เวน โดนอีกแล้วกู เมื่อกี้ผมดึงนี้ใช่ไหมทุกคน นะ ไม่เหนื่อย เหนื่อยกว่าพวกเวทเนี่ย ยูฮูยไอเวนเอ้ยทำไมมันไม่โดดไม่ถึงวะ เออแม่งแพง แพงจ้าแพงจ้าแพงอุ้ยได้แล้ว สติมาปัญญาเกิด โอ้โห ขับแบบ เดี๋ยวผมจะปั่นจักรยานแบบมืออาชีพนะครับ มืออาชีพนะครับแบบพอลาเขาดิฟไอ้นั่นน่ะเออนั่นแหละ พอลาเขาปีนเผา เอ้ยไอ้เวนโอเคได้แล้ว ตรงนี้ครับดาสนุกอีกแล้วจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ save ก่อน save ก่อน โอเค ผมคัปปี้ดีครับผมโอ้ด่านนี้ง่ายง่ายง่ายๆโอเค พีเตอร์พันโอเคสวัสดีครับผม ได้ยินไหมทุกคน ถ้าแล้วเมื่อกี้ผมเอาไมค์ไปทางอื่นนะครับขออภัยด้วย โอเค <coughs> ไอ้เหี้ยน่าเสียงผมอุ้งอี้เนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาเล่นอีกทีก่อนนะครับบ๊ายบาย
Hello, do you receive my echo? My life is a party, my home is the club. I party like a rock star, dance until I drop. My life is a party, my home is the club. My stage is the dance floor, party never stops.